ไปค่ะ ออกเดินทางเลยค่ะ เราจะไปส่งดินนะคะ วันนี้เราจะไปส่งดิน สีกัดอยู่ที่ เฉลิมพระเกียรตินะคะ เราจะไปที่ สบายสบายคาเฟ่นะคะ วันนี้เราจะไปสองที่นะคะ อีกที่หนึ่งก็ อยู่ข้าง
ขี่รถไข่
พระฉายนะคะ
ขี่รถไข่
อยู่พระฉายนะคะรถตารถตารถตา
อะไร ขอ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงที่ส่งดินเลยนะคะ
เต้ยอะ เต้ยอะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อะไรเต้ยอะ
โอ้ไปอีก ยังอ่านไม่เจอเลย นี่แหละ ส่งดินจ้า มาส่งดินค่ะ แล้วเข้าไป โอ้ร้านเพิ่นเหรอนะ โอ้เพิ่นร้านใหญ่ ลูกค้าสั่งดินมาส่งดินค่ะ ดีดีช็อป ร้านดีดีช็อป ถามเขาก่อนจอดก่อนจ้า เดี๋ยวเขายับรถยับล้างให้
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อรัชนประภาอะไร
โอ้กินไม่ได้
เวลามันบานดอกมันก็จะเป็นพวงระยะ
กินไม่ได้ท่านผู้ชม
ต้นอะไรของเขาเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยเป็นสายเลย
ต้องถามเจ้าของเขาด้วย
ตา
เยอะ
โอ้ขอถ่าย
เวลามันบานนะสวยสวยเวลามันบานเป็นพวงเนี่ยก่อนที่มันจะร่วงเนี่ยก่อนที่มันจะร่วงลงเนี่ย
เหรอ เหรอ โอ้แต่มันน่ากินได้แต่กินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้ค่ะ
เหมือนฝรั่งก็เหมือน
ค่ะกินไม่ได้แต่สวยเว้ลามันบานสวยสวย
โอ
ให้ดูความสวยงาม
เจ้าของเพื่อนว่ากินไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม
กินไม่ได้
<laughs>
กินไม่ได้แต่สวยไง
เออแต่ออง
งั้นเดี๋ยวช่วยเปิดประตูด้วยลูกพี่วันยังไม่มา
ฮะ
ว่าเดี๋ยวลูกช่วยเปิดประตูให้เขาด้วย
อ๋อแล้วเจ๊อยู่กับใครล่ะเนี่ยทำไมกว้างขวางหรือว่า
อ๋อไม่มาอยู่กับลูกสะใภ้ลูกชาย
อ๋อ
อยู่เลี้ยงหลานเขานี่หลานไปโรงเรียนแล้วว่างได้ปลูกผักปลูกหญ้าเล่น
อ๋อ
สระบุรีเนี่ยดี
โอ้ เรามีหมดอะไร
สวนกว้างนะคะ มาส่งดินค่ะ
เออมาส่งดินค่ะ เดี๋ยววันหลังได้มาส่งอีก
ค่ะ
อืม
เอาอองวันนี้อองส่ง4-5 เจ้า เดี๋ยวก็กลับไปส่งทางโน้นอีก
อืม
เคยไปอยู่หลายจังหวัดภาคใต้
เดี๋ยววันหลังค่อยสั่งเพิ่ม ที่จะมาปลูกผักเพาะผักไว้แล้ว
ใส่ได้ทุกอย่างนะเจ๊เพราะว่า
ค่ะ ก็อ่านแล้ว
เป็นขี้วัวจ้ะ
อ่านแล้วว่าเออมันใช้ได้
ใส่ได้นี่ต้นไม้นี่ใส่มะม่วงอองนี่ยังดกเลย
อืม
ตอนนี้อองกำลังปลูกทุเรียน
เออ
ค่ะโตมั่งแล้ว เพราะว่าได้12 เดือนแล้ว เออเนี่ยแหละโตประมาณนี้แหละมะม่วงออง
ทุเรียนที่ชะอมอะอร่อย
เหรอ
ค่ะเพราะว่า
โอ้
คนใต้เหมือนกันมาสร้างสวนที่ชะอม
เจ๊ไม่ลองปลูกมั่งเลยนะ
ปลูกไปแล้วตายแล้วหนู
เจ๊มันเขาปลูกอย่างนี้ไม่ได้เขาต้องซื้อลูกลังมาใส่
เราปลูกฝั่งโน้น อุ้ยทำทุกอย่างแล้ว
ตายเหรอ
ตายค่ะพอมันค่อยๆตายอ่ะมันไม่ได้ตายทีเดียว
ได้ใส่กันปวกไหม
ทุกอย่างทำหมดเพราะว่าย่านี่คนนี้สร้างสวนทุเรียนที่สุราษฎร์ไว้
เอ๊ะทำไมตายเนาะ ก็นั่นสิ
ก็ทำหมดแต่มันไม่รอดอ่ะเราก็เลยบอกว่าเออบางทีดินมันไม่ใช่ค่อยๆว่ากันไป
ก็ เหรอ โอ้แต่อองซื้อดินมาก็20,000เชื้อลูกลังมาปลูกก็ไม่ตายนะ
อืม ค่ะดีแล้วแหละที่ไม่ตายอ่ะ
อ่า
พอดีข้างนอกก็มันเป็นดินเหนียวไง
อ๋อดินเหนียวจะตาย
เออดินเหนียวมัน
ไอ้คนมาดูบ้านอองหลายคนแล้วเขาจะเอาไป
อืม ค่ะอืมเออดีแล้วแหละจะได้ปรุง
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อตอนนี้หาง่ายแล้วเจ๊
เออหาง่ายนะงั้นก็บอกใครเขาก็มาถูกเนี่ยแต่เขาปักหมุดส่วนมากก็จะปักหมุดสบายสบายคาเฟ่
รู้ เออ เดี๋ยวอองจะไป search ชื่อเขาว่าชื่ออะไร
เออสบายสบายคาเฟ่ลองไป search ดูสิ
ไม่
เออใช่ถ้ามาทางนี้มันใกล้ไงวัดบ้านกอกวัดท่าวัววัดอะไร
อืม
ทางนี้ย่าไม่ค่อยไป
ถ้า
อืม
ไง
ถ้า ต้นไม้หน้าบ้านออกดอกนี่มีใครจะชอบเนาะ
แล้วต้นอะไรข้างหน้า
มันจะคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าใบมันงามดอกมันจะสวยกว่านี้
ใบมันเยอะ
เหรอโอ้โน้นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
คนถ่ายรูปชอบชอบ
อะไรมัน ชอบมากเลย
ชอบชอบเวลาคนมาคนก็ชอบอุ้ยตาย
หมากมันนะ
เย็นสบาย
น่าจะกินได้นะหมาก
อ๋อน่าจะกินได้แต่กินไม่ได้แปลกแปลก
กินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้
อันนั้นอีกอย่างหนึ่ง โอ้เขามีปลาด้วยค่ะ เจ้าของบ้านเขาให้ถ่ายไม่หวงนะคะ ปลาครับ อ๋อร้านเจ๊เองเหรอ โอ้ ค่ะเขามีร้านสบายสบายคาเฟ่โอ้ อืม ต้นไม้งามนะคะ ร่มรื่นนะคะมีน้ำตกด้วยนะคะ มีน้ำตกด้วย ทำสวยร่มรื่นไม่ร้อนนะคะไม่ร้อน เดี๋ยวไปถ่ายสบายสบายคาเฟ่
เอาไปไหน โอ้ ถ้าไปสบายสบายคาเฟ่แล้วติดใจเลย
ค่ะได้โฆษณา
แบบนี้ก็ได้ฉันเธอไปเปิดประตูสบายไปเปิดร้านมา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 
โฆษณาให้เจ๊ด้วยไป
มามามาเที่ยวสบายสบายคาเฟ่ก่อนแล้วค่อยขึ้นสบาย
ตาตา โอ้กินไม่ได้
เวลามันบานดอกมันก็จะเป็นพวงระยะ
กินไม่ได้ท่านผู้ชม
ต้นอะไรของเขาเดิน
ไม่รู้เนี่ยเป็นสายเลย
ต้องถามเจ้าของเขา
ตา
เยอะ
โอ้ขอถ่าย
เวลามันบานมันสวยสวยเวลามันบานเป็นพวงเนี่ยก่อนที่มันจะร่วงเนี่ยก่อนที่มันจะร่วงลงเนี่ย
เหรอ เหรอ โอ้แต่มันน่ากินได้แต่กินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้
เหมือนฝรั่งก็เหมือน
ค่ะกินไม่ได้แต่สวยเว้ลามันบานสวยสวย
โอ
ดูความสวยงาม
เจ้าของเพิ่นว่ากินไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม
กิน
กินไม่ได้จะสวย
<laughs>
ไม่ได้แต่สวยไง
เออแต่ออง
ฉันเดี๋ยวช่วยเปิดประตูด้วยลูกพี่วันยังไม่มา
ฮะ โอ้โห
ว่าเดี๋ยวลูกช่วยเปิดประตูให้เขาด้วย
อ๋อแล้วเจ๊อยู่กับใครล่ะเนี่ยทำไมกว้างขวางหรือว่า
โอ้ไม่มาอยู่กับลูกสะใภ้ลูกชาย
อ๋อ
อยู่เลี้ยงหลานเขานี่หลานไปโรงเรียนเลยว่างได้ปลูกผักปลูกหญ้าเล่น
อยู่สระบุรีเนี่ยดี
อ๋อ
โอ้ สระบุรีหมดแล้วเลย
สวนกว้างนะคะมาส่งดินค่ะ
เออมาส่งดินค่ะเดี๋ยววันหลังได้มาส่งอีก
ค่ะอองวันนี้อองส่ง4-5 เจ้าเดี๋ยวก็กลับไปส่งทางโน้นอีก
อืม
เคยไปอยู่หลายจังหวัดภาคใต้
เดี๋ยววันหลังค่อยสั่งเพิ่ม นี่จะมาปลูกผักเพาะผักไว้แล้ว
ใส่ได้ทุกอย่างนะเจ๊เพราะว่า
ค่ะ ก็อ่านแล้ว
เป็นขี้วัวจ้ะ
อ่านแล้วว่าเออมันใช้ได้
ใส่ได้นี่ต้นไม้นี่ใส่มะม่วงอองนี่ยังดกเลย ตอนนี้อองกำลังปลูกทุเรียน
เออ
ค่ะโตมั่งแล้ว เพราะว่าได้12 เดือนแล้ว เออเนี่ยแหละโตประมาณนี้แหละมะม่วงออง
ทุเรียน ทุเรียนที่ชะอมอร่อย
เหรอ
ค่ะเพราะว่า
โอ้
คนใต้เหมือนกันมาสร้างสวนที่ชะอม
เจ๊ไม่ลองปลูกมั่งเลยเนี่ย
ปลูกไปแล้วตายแล้วหนุน
เจ๊มัน
เรียกปลูกฝั่งโน้น
เขาปลูกอย่างนี้ไม่ได้เขาต้อง ซื้อลูกลังมาใส่
อุ้ยทำทุกอย่างแล้ว
ตายเหรอ
ตายค่ะพอมัน ค่อยๆตายอ่ะมันไม่ตายทีเดียว
ได้ใส่กันปวกไหม
ทุกอย่างทำหมดเพราะว่าย่านี่คนนี้สร้างสวนทุเรียนที่สุราษฎร์ไว้
เอ๊ะทำไมตายเนาะ ก็นั่นสิ
ก็ทำหมดแต่มันไม่รอดอ่ะเราก็เลยบอกว่าเออบางทีดินมันไม่ใช่ค่อยๆว่ากันไป
ก็ เหรอ โอ้แต่อองซื้อดินมาก็20,000เชื้อลูกลังมาปลูกก็ไม่ตายนะ
อืม ค่ะดีแล้วแหละที่ไม่ตายอ่ะ
อ่า
พอดีข้างนอกนั้นมันเป็นดินเหนียวไง
ถ้าดินถมรากมันหน่อยมันตาย
อ๋อดินเหนียวจะตาย
เออดินเหนียวมัน
ไอ้คนมาดูบ้านอองหลายคนแล้วเขาจะเอาไปทำตาม
เออเออใช่
ต้นมันใหญ่แล้ว
สัก5 ปีก็ออกลูกแล้วเดี๋ยวนี้
เนาะ
ปลูก
นี่บางเจ้าเขา3 ปีเองนะ
ปลูกพันธุ์อะไรมันจะเอาเลย
หมอนทองแล้วก็ชะนีไข่
สัก 3 ปี
ไอ้มูซาคิง
3 ปีเชื่อได้แต่อย่าทำต
เออ ตาย
เหมือนไม่ใช่ก็เหมือนคนก็เรียกอะไรเราไปเร่งมันออกลูกออกผลนะอย่าไปทำมันเลยสัก 5 ปี
อ๋อเร่งเร่งอ่าอ่าอ่า อ๋อ
5 ปีธรรมชาติ
โอ้ อันโน้นอันนั้นดอกเขาเนาะ
เออดอกก็ต้องนั้นอ๋อนั่นชื่อมันมันออกมัน
จะอ่อนมากเลยเนอะ
อ๋อ
ค่ะอืมเออดีแล้วล่ะจะได้รุ่ง
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อตอนนี้หาง่ายแล้วเจ๊
เออหาง่ายนะนั่นก็บอกใครเขาก็มาถูกเนี่ยแต่เขาปักหมุดส่วนมากก็จะปักหมุดสบายสบายคาเฟ่
รู้ เออ เดี๋ยวอองจะไป search ชื่อเขาว่าชื่ออะไร
เออสบายสบายคาเฟ่ลองไป search ดูสิ
อ่า ไม่
เออใช่ถ้ามาทางนี้มันใกล้ไงวัดบ้านกอกวัดท่าวัววัดอะไร
อืม
ทางนี้ย่าไม่ค่อยไปไง
อืม
ถ้า ต้นไม้หน้าบ้านออกดอกนี่เขาจะชอบเนาะ
แล้วต้นอะไรข้างหน้า
มันจะคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าใบมันยาวดอกมันจะสวยกว่านี้
ใบมันเยอะ
เหรอโอ้โน้นอีกอย่างหนึ่งอะไรมัน
ก็ถ่ายรูปชอบ
ชอบมาก
ชอบเวลาคนมาคนก็ชอบอุ๊ยตาย
หมากมัน
เย็นสบาย
น่าจะกินได้นั่น
อ๋อน่าจะกินได้แต่กินไม่ได้แปลกแปลก
กินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้
โอ้อันโน้นอีกอย่างหนึ่ง โอ้เขามีปลาด้วยค่ะ เจ้าของบ้านเขาให้ถ่ายไม่หวงนะคะ ปลาครับ อ๋อร้านเจ๊เองเหรอ โอ้ ค่ะเขามีร้าน สบายสบายคาเฟ่โอ้ อืม ทำสวยร่มรื่นไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนอืม เดี๋ยวไปถ่ายสบายสบายคาเฟ่
ไปถ่าย ถ้าไปสบายสบายคาเฟ่แล้วติดใจเลย
ค่ะได้โฆษณา
ไปนี้ก็ได้ฉันเธอไปเปิดประตูสบายสบายเปิดร้านก่อนมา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 
โฆษณาให้เจ๊ด้วยไป
มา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 เที่ยวสบายสบายคาเฟ่ก่อน
สบายสบายคาเฟ่นะคะ วันนี้ไปส่งดินมาค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะอองดูแล้วโอ้โหร่มรื่นนะคะ ต้นไม้มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยายไม่ถูกเลยเจ้าของก็ใจดีนะคะ เจ้าของก็ใจดีมากเลยค่ะ ต้นไม้โอ้โห ถ้าเข้าไปนี่ เหมือนฝันเลยนะคะ สวยงามถูกใจจัดได้สวย เลยค่ะ ออกแบบ แต่แม่อองก็ไปเห็นมาหลายที่นะ เพิ่งเห็นที่นี้สวยมากเลยค่ะ อยู่เฉลิมพระเกียรติเนาะสระลีเรานี่แหละ ตรงข้ามกับ ตลาดนัดพึ่งรวงอะไรคะเนี่ย ค่ะไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลถ้าเพื่อนๆอยากไปก็ไปได้นะคะ วันนี้แม่อองไปส่งดินมาเจอก็เลย ลง YouTube ให้เพื่อนๆดูเนาะ สบายสบายคาเฟ่ค่ะ ถ้าวันหยุดคนก็เยอะหน่อย ถ้าวันธรรมดาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ให้แม่อองส่องให้ดูนะคะ ต้นไม้นี่จัดสรรอันนี้ ฤาษีแปลงกายเนาะ แล้วก็เนี่ยฤาษีแปลงกายนี่จัดใส่กระถางได้สวยงามเลยค่ะ วิจิตรเลยวันนี้ดู นี่มอล่าอะไรเขา แม่อองก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะ นี่ เห็นไหมคะ ไม้ด่างมีหลายชนิด สวยงามมากทึ่งเลยนะคะ นี่จะเป็นพวก คล้ายๆเศรษฐีเรือนนอกเนาะเขาเรียกเตยด่างหรือไงนี่แหละ แล้วก็จะมีบอนยักษ์นะคะ อะไรอะบอน พวกฟิโลเนาะฟิโล พวกฟิโล นี่ โอ้โห สวยมากนะคะ นี่นะคะแม่อองจะ เข้าพาไปชม ในร้านนะคะ ในร้านบรรยากาศดูบรรยากาศนะคะ ในร้านทึ่งมากเลยนะคะ ดูแล้วทึ่งมากเลยนี่นี่นี่ อันนี้น่าจะเป็นโชคเก้าชั้นเนาะ แม่อองดู โชคเก้าชั้นแม่อองก็ชอบ ปลูกไว้มีทั้งด่างและไม่ด่างที่บ้านนี่ข้างในนะคะ ด้านในนะคะ ด้านในของ คาเฟ่นะคะ เชิญได้นะคะ อยู่ที่สระบุรีของเรานี่แม่อองไม่เคยนึกเลยว่าเขาจัด อยู่ใน สวนในที่ส่วนบุคคลก็ ยังทำได้หรูเนาะ เย็นสบายค่ะ เขาจะมี ระบบไอน้ำนะคะเขาเรียกระบบ ควันหมอกเนาะ พ่นควันหมอกให้เย็นต้นไม้ก็เย็น นะคะแม่อองมาหลังบ้านมาข้างในแล้วก็มาที่ น้ำตกเนาะน้ำตกนี่นะคะโอ้โห น้ำตกก็สวยงามต้นไม้ก็จัดแต่ง ได้สวยงามมากเลยนะคะ แม่อองบรรยายไม่ถูกเพราะว่า แม่อองจำชื่อต้นไม้ไม่ค่อยได้เนาะเนี่ยพวกเฟิร์นพวกอันนี้รู้สึกจะเป็นสับปะรดสีนะคะสับปะรดสี สับปะรดสีนี่ถ้าเราเอามาปลูกเราปลูกใกล้ๆกันก็สวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นพวก เขาเรียกเฟิร์นเนาะ เฟิร์นที่ เขาเรียกเฟิร์นเผาหรือว่าเรียกว่าเอาแขวนไว้เนาะพวกแขวนเนาะ แขวนไว้บนต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็จะ